ครับสวัสดีครับผมธเนตร วงษานะครับอดีตก็ทำงานอยู่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมา สิบ ปีนะฮะปัจจุบันนี้ลาออกจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับก็เข้ามาทำธุรกิจ Jeunesse ตั้งแต่วันที่ สิบแปด มีนาปี ห้าสี่นะเดือนแรกผมเป็น Ruby เดือนที่สามผมเป็น Emerald เดือนที่ สิบสอง ผมขึ้นตำแหน่ง Diamond เดือนที่ ยี่สิบสี่ ผมเป็น Double Diamond คู่แรกของ Southeast Asia สรุป สาม ปีกว่านะฮะมีผลลัพธ์รายได้รวมทั้งหมด สี่ล้านสามแสนเหรียญ The Secret เคล็ดลับความสำเร็จประสบการณ์ผมอยู่ในธุรกิจ network มา ยี่สิบ ปี Key to Success Choose the right company ต้องเลือกบริษัทให้ถูกนะครับ ขยันเป็นเรื่องที่ดีขยันผิดที่ สิบ ปีไม่รวย การเลือกบริษัทที่ดีเนี่ยควรดูอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งนะครับต้องดูว่าเจ้าของเนี่ยเป็นมืออาชีพหรือเปล่า นะข้อที่สองรวยหรือเปล่ามีทุนหรือเปล่ามีประสบการณ์หรือเปล่าข้อที่สามสินค้าเนี่ย เป็นนวัตกรรมไหมมี จุดขายตรงไหน ข้อที่สี่สำคัญมากข้อนี้คือแผนการตลาดนะแผนการตลาดเนี่ยแข่งขันได้ไหม นะเปรียบเทียบกับบริษัทคู่แข่งแล้วเป็นยังไงบ้าง นะครับ สำคัญมากนะต้องเลือกบริษัทให้ถูกนะครับครับสำหรับแผนการตลาดของ Jeunesse นะครับจากประสบการณ์ผม ยี่สิบ ปีผมวิเคราะห์เปรียบเทียบสุดยอดมากเหนือกว่า ทุกๆค่ายในโลกนี้ ข้อที่หนึ่งคือ Fast Start ได้มากนะครับได้เยอะนะครับข้อที่สองคือ Cycle นะครับ Cycle จ่ายเป็นวินาที จ่ายสูงสุดอยู่ที่ สามจุดเก้า ล้านต่อรหัสต่อเดือนซึ่งบางที่เนี่ยอั้นแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บางที่อั้นแค่ แปดแสน บางที่อั้นแค่ล้านสองนะครับแล้ว matching นะครับต่อสายเดียวนะครับต่อสายเดียว มีโอกาสที่จะมีรายได้หลักล้านต่อเดือนนะครับแล้วสิ่งสำคัญคือ ท่านมีโอกาสได้ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับจากยอดขายทั่วโลกนะฮะปัจจุบันนี้มีเครือข่ายทั่วโลกแล้วร้อยกว่าประเทศนะครับถ้าท่านเป็น Diamond ท่านจะได้ สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั่วโลกปัจจุบันนี้เนี่ยผมมีส่วนแบ่ง สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั่วโลกเดือนประมาณล้านกว่าบาทนะครับแล้วข้อสุดท้ายนะครับที่สำคัญมากๆท่านจะได้ท่องเที่ยวทั่วโลกฟรีๆอย่างน้อยปีละสองครั้ง คุณทำได้นะครับติดต่อคนที่ส่งคลิปให้คุณนะครับ ต้องเลือกบริษัทให้ถูกนะครับ